สถานีนี้ก็จะเปิดประตูรถจากทางด้านซ้ายนะครับ นี้คนก็เข้ามาปะปลายนะครับ ครับรถก็จอดสักแป๊บหนึ่งครับก็กำลังจะออกจากบางโพครับ ไกลๆนั้นเหมือนมีเจดีย์สักอย่างนะครับ นี่ครับโอ้โหออกจากวิวแล้วก็
สถานีต่อไปสถานีบางอ้อ
ออกจากสถานีแล้วก็
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
วิวสวยเลยครับ
Next station บางอ้อ Train doors open on the left.
อันนี้ก็เป็น วิวแม่น้ำครับ กำลังมีเรือ แล่นมาอยู่ครับระยะไกลๆนะฮะนี่ เป็นวิวที่สวยครับเจอรถไฟด้วยกันนี้ สวนมาครับ ก็มีผักตบนะครับ ลอยละล่อง นี่ก็พยายามเก็บวิวแม่น้ำครับเพราะวิวแม่น้ำนี่สวยนะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ นี่ก็ ตรงนี้ไม่เห็นอะไรนะครับเห็นแต่ ตึกโรงแรมแมนชั่นอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับ โอ้เห็นแต่ดาวเทียมทรูนะครับ ตอนนี้รถก็เร่งขบวนนะครับเร่ง speed ขึ้น ก็จะอะไรมีตาข่ายกันไว้นะครับ ตอนนี้ออกมาจากตาข่ายแล้วครับ ทีนี้จะมุ่งไปสู่บางอ้อนะ นี่เห็นป้ายฮอนด้าครับ คอนโด สูงมากเลย ชมวิวทิวทัศน์ นี่ก็ความสูงประมาณตึกแถว4ชั้นนะครับ ครับถึงบางอ้อแล้วครับ เดี่ยว08
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เข้าสถานีแล้วก็จะ
บางอ้อ Station.
มืดๆหน่อยนะครับ
Please mind the gap between train and platform.
ภาษาอังกฤษก็คือบางแล้วก็โอนะครับประตูรถก็เปิดฝั่งซ้ายนะครับ